นี่จะเป็นวิดีโอที่ผมจะมาทำ challenge ให้ตัวเองกัน challenge นี้จะเป็นการเล่นเกมโดยที่เราจะใช้เพียงแค่ชีวิตเดียว และจำนวนด่านที่เราจะไปเล่นในวันนี้ก็คือ 30 ด่าน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 30 ด่าน แล้วเราจะเอาไปเพียงแค่ชีวิตเดียว และมันไม่ได้มีแค่นั้นในการที่ผมจะมาแบบเข้าเกมแล้วเล่นชีวิตเดียวอุ้ยจบเกมปิดคลิปจบ ไม่ใช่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  คลิปนี้จะมีบทลงโทษ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ บทลงโทษ บทลงโทษของคลิปผมมันคืออะไร มันคืออะไรกันนะ นึกไม่ออก ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลยว่าบทลงโทษนั้น โอ้ยโอ้ย เล็บแดงเลย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วก็ไปติดตามดูกันเลยว่าผมจะผ่านด่านทั้ง 30 ด่านแล้วจะรอดหรือไม่ นี่ครับทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่าช่องตรงนี้มันจะเป็นช่องเอาไว้ใส่สำหรับพวกไอเทมอะไรพวกนี้ ผมได้เอาหัวใจออกไปแล้ว เห็นไหมมันจะไม่มีหัวใจเลยเว้ย จะมีแต่ระเบิดนิวเคลียร์อย่างเดียว เรามาเริ่มเกมกันเลย เกมนี้มันจะเป็นยังไงกันนะ บทลงโทษคืออะไรกันหนอ มาลุ้นกันเลยทุกคน ทุกคน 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 ช่วงด่านแรกๆมันจะง่ายเว้ย พอหลังๆเท่านั้นแหละเจ๊จะรู้ซึก ด่านที่ 3 ผ่านไปอย่างง่ายดายด่านที่ 4 ถ้าใครอยากรู้ว่าบทลงโทษของผมมันคืออะไร ก็รอติดตามนะ ว่ามันคืออะไร ผมแนะนำว่าให้ดูจนจบคลิปนะ มันอาจจะมีอะไรพีคๆก็ได้พีคๆอ่ะแบบโคตรพีคอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ ที่มันอาจจะไม่มีเพราะว่าผมอาจจะชนะไงก็เลยแบบไม่ได้บทลงโทษอ่ะ นี่มันอาจจะดีก็ได้นะ การมาหา challenge ให้ตัวเองทำเนี่ย เพราะว่าคลิปที่แล้วผมคลิปหลายคลิปอ่ะผมก็แค่เปิดมาเล่นเกมใช่ป่ะ มันไม่ค่อยจะมี challenge อะไร มันก็มีแหละ แต่มันแค่แบบเฉยๆอ่ะ อันนี้คือ นั่งนึกเลยว่าจะถ่ายคลิปอะไรดีนะ แล้วจู่ๆมันก็ปิ้งมัง ก็เลยได้ challenge นี้มา ถ้าเล่นเกมด้วยหนึ่งชีวิตแล้วเกิดแพ้ขึ้นมา จะมีบทลงโทษตอนท้ายคลิป และถ้าชนะก็จะไม่มีบทลงโทษ <laughs> กำลังลุ้นกันอยู่ใช่ไหมล่ะว่าผมจะชนะหรือแพ้น่ะ ต้องเล่นอย่างรอบคอบเลยบอกตามตรง บางช่วงบางตอนที่ผมเงียบๆไปเพราะว่านึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร นี่มันคือสดมากเลยเว้ยคือนึกคอนเทนต์ปุ๊บอัดเลยอ่ะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนี่ย จบ very good ปุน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 มัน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 เพิ่งจะด่านที่ 9 เองนะเนี่ย เริ่มรู้สึกกดดันยังไงก็ไม่รู้แฮะ รู้สึกเสียวสันหลังวาบเลย เสียวเว้ย เสียวเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียวจริงๆเลยเมื่อตะกี้นี้ แทบช็อก จบไปอีกหนึ่งด่าน โอ้ย ลุ้นนะเนี่ย อย่าทำให้ลุ้นสิ โอ้ย โอ้ยเสียวเสียวเว้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ยด่านที่12สู้กับบอสสินะไม่กลัวหรอกเอ้ยอะไรอะ ฮ่าฮ่าฮ่ายิงกูไม่โดนหรอก ยิงมาเลยยิงไข่มาเลยคิดว่าจะยิงโดนหรือไง เรียบร้อยสิครับ เปลี่ยนปืน อู้เสียงผมอาจจะดูแบบเอื่อยๆเหมือนแบบไม่สนุกนะเอาจริงๆผมสนุกนะเนี่ย การนึกคอนเทนต์ให้ตัวเองเนี่ย โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ผ่านด่านไปได้อย่างง่ายง่ายง่ายแหละมั้งด่านที่15มาถึงครึ่งทางแล้วทุกคนหรือผมจะไม่โดนบทลงโทษกันนะหรือจะโดนกันนะ มาสิวะ มาสิวะเฮ้ยอุตส่าห์ต่อให้เหลือแค่ชีวิตเดียวเลยเนี่ยท้าทายในใจก็หวาดกลัว โอ้ลุ้นเว้ยโอ้ โว้ยอุกกาบาตเอาละผมขอเงียบก่อน โอ้จานบินมาเลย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  โอ้โหขอหนีก่อนอยู่ใกล้กูเกินไปวะเนี่ยอย่านะเฮ้ยอย่านะเฮ้ยบอกเลยว่ากูจะชนะกูจะชนะกูจะไม่แพ้มึงหรอกโชว์ ขอบคุณทุกคนนะที่ดูมาถึงตอนนี้ขอบคุณเลยเพราะว่าอีกไม่นานคุณจะได้เห็นบทสรุปของคลิปนี้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตื่นเต้นตื่นเต้นเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้ย อ๋อปืนตอนนี้ปืนผมถึงขั้นขีดสุดแล้วถึงขั้นขีดสุดหมายถึงมันอัพเต็มแล้ว ออกละล่อ เอ้ยไข่ไว้ระวังไว้ทุกคนระวังไว้นะ yes yes 21เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วด่านนี้ชิบหายแล้วทุกคนผมอาจจะตายด่านนี้ก็ได้นะเนี่ยอะไรอะไรอะไร เฮ้ยอยากจะเก็บกุญแจแต่ช่างมันเถอะปุ๊บ โอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ย เสียวจริงๆชุบ โอ้ยมีมาอีกเหรอ มาดิมาดิมาดิมึงจะมาหลีอะไรเหรอฮันมีอีกไหมมีอีกไหม หมด เยี่ยม เอออย่าเข้าใกล้กู เอ้ยออกไปออกไปพวกไก่ โอ้ตอนนี้ปลอดภัยแล้วปลอดภัยในความหมายของกูคือไก่มันจำนวนน้อยมันเลยดูปลอดภัยยังไงล่ะโอ้23แล้วเว้ยเสียงหายเมื่อกี้ อย่าพึ่งแป๊บนึง เรียบร้อย เรียบร้อยมีอีกตัวโอเคเรียบร้อยของจริงโอ้24ด่านบอสใช่ไหมใช่ด้วยโอ้ โว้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  โว้โว้โอเคง่ายง่ายง่ายแค่หลบแค่หลบก็พอแค่หลบก็พอ เชี่ยเอ้ยแยกร่างอีก มึงแยกร่างกูก็จะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงให้หมดกูจะฆ่ามึงให้หมด อย่างนั้นดิว้าวหลบก่อนเว้ยเฮ้ยหลบก่อนเว้ยเฮ้ยทุกคนมาลุ้นกันมาลุ้นกันเถอะ วิเศษสุดๆ โอ้เมื่อกี้ตัวเกร็งเลยตัวโคตรเกร็งบอกได้เลยว่าโคตรเกร็ง อ๋อง่ายทุกคน ง่ายแล้วตอนนี้ง่ายแล้วทุกอย่างปลอดภัย ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วโอ้เยี่ยมไปเลยไม่ใช่หรือไงนะฮะเจ้าไก่ เยี่ยมเว้ยโอ้ลุ้นใจจะขาดเหงื่อตกเลยเมื่อกี้เหงื่อคือมันอุ่นๆตัวเลยมา come on เฮ้ย ปืน overheat กระบวนทัพไม่ แต่ก็ตาย จบนะจบนะจบนะจบโอเค27เฮ้ยทุกคนหรือว่าผมจะไม่โดนลงโทษวะหรือว่าผมจะไม่ได้รับบทลงโทษกันนะเอาซะแล้วสิคุณผู้ชมอาจจะผิดหวังก็ได้เนอะเอาแล้วโอ้อีก2ด่าน โอ้ใจเย็นก่อน BT Panic ใจเย็นก่อน เฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ด่านนี้ด้วยเฮ้ยเอ้ย ไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยเอ้ยหมดหมดนะหมดนะหมดเกลี้ยง ทางไหน วู้ วู้มึงจะมาอะไรทางไหนทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังทางไหนอ่ะทางไหน เอาอะไรมั่วตัวไปหมดเอามั่วไปหมด เอ้ยยิงไม่โดน เยี่ยมเยี่ยม เมื่อกี้โคตรมั่วเลย เฮ้ยโยฮูเกือบไปแล้ว จบมั้งจบยังจบเฮ้ยเฮ้ยด่านสุดท้ายเฮ้ย โอ้โหโว้โหเอ๊ะเอ๊ะ หรือว่าผมจะชนะกันนะ หรือว่าผมจะชนะกันนะเอ๊ะจะ ขับไปชนไก่เลยหรือจะชนะเอีย เอาล่ะนะทุกคนผมว่าผลลัพธ์มันออกมาแล้วเราวะ Come on come on come on เอาโว้ยเอาโว้ยก็แบบว่านี่ขนาดต่อให้เหลือแค่ชีวิตเดียวนะเนี่ยนี่ยังทำอะไรกูไม่ได้เลยเหรอ ผมจะเก่งเกินไปกันนะจะเก่งเกินไปกันนะ เฮ้ยเกือบไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ใกล้เกินโอ้ยิงอีกเปรี้ยเปรี้ยเดียวก็จบแล้วเนี่ย เปรี้ย ชนะชนะผมชนะ ชนะเว้ยเฮ้ย
ทำไมง่ายเงี้ยทำไมง่ายเงี้ยทำไมอ่ะ
โคตรง่ายเลยบอกตามตรงโคตรง่ายโคตรมืด <laughs> จบไปเป็นที่เรียบร้อยก็แบบว่าทุกคนไม่ได้เห็นผมโดนลงโทษนะผมชนะผมชนะผมชนะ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 ก็แบบว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายสำหรับทุกคนมากเลยนะที่ไม่ได้เห็นผมโดนลงโทษนะแต่แบบ <laughs> ได้เห็นชัยชนะ <laughs> ทุกคนคิดว่ามันจบแล้วใช่ไหมฮะคิดว่ามันจบแล้วเหรอคุณคิดว่าคลิปนี้มันจะจบแค่นี้เหรอแค่ชัยชนะของผมมันเหรอใช่ <laughs> ใช่ทุกคนคิดถูกแล้วมันจบแล้ว <laughs> คลิปนี้แต่ มันยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าคลิปอื่นผมก็ยังทำแบบนี้ผมจะทำ challenge และมาให้ทุกคนได้ดูผมจะทำ challenge ให้ตัวเองอีกแต่มันจะเป็น challenge อะไร
ไม่บอก
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูจนจบคลิปอะ <laughs> ลุ้นกันใช่ไหมล่ะลุ้นว่าแบบมึงจะโดนปะวะมึงจะโดนลงโทษปะวะ <laughs> บอกได้เลยนะว่า
ไม่มีทาง
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ขมุย